โอไฮโอครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ ปราสาทฮิเมจิเผื่อใครไม่รู้ตอนนี้เราอยู่โอซาก้าแล้วนะครับ อยู่อุเมดะ เมื่อคืนกลับมานอนแหละ หลังจากพี่โดมา เดี๋ยวเราจะไปที่ปราสาทฮิเมจิ จังหวัดอะไรวะ
เคียวโงะ
จังหวัดเคียวโงะนะครับ ดูไหมว่าจะรอดไหม ไม่มีล่ามแล้วนะ
อืม
เราต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ไม่เป็นไรมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเดี๋ยวก็มัวเอา
เราได้สำเร็จวิชาเบื้องต้นมาแล้ว
วิชาสี่คำ
เออจะไปกลัวอะไร
วิชาสี่คำ
สี่คำเป็นเนทีฟเลยสัตว์
ใช้ได้ทุกที่ทุกสถานการณ์
จาก
บอกเลย
หาปราชญ์แห่งเกียวโต
แล้วเดี๋ยวขึ้นชินคันเซ็นด้วย นี่ ไป เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันนะครับ นู่น
คือ ปราสาทอันเนี้ยมันเป็นมรดกโลกอันหนึ่งของญี่ปุ่น
1 ใน 3
หนึ่งในสาม
แสดงว่ามีอีก2
มีสองมันมีไอ
ปราสาทโอซาก้าใช่ไหม
ไม่ใช่ปราสาทโอซาก้ามันเป็นพิพิธภัณฑ์ข้างในไปแล้วมันเลยเป็นมรดกโลกไม่ได้เพราะมันไม่ได้ดั้งเดิม ตอนนี้ที่ดั้งเดิม จริงๆอ่ะที่แบบดังๆอ่ะมันมีแค่สามอัน
Not OG
มีมัตสึโมโตะที่รู้สึกจังหวัดนางาโนะโทยาม่าแถวๆแบบ
ที่
แถวใกล้ๆเกียวโตเกียวอ่ะแล้วอันเนี้ยปราสาทฮิเมจิ
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
อีกอันนึงอยู่คุมาโมโตะปราสาทคุมาโมโตะ มีสามอันที่แบบสภาพมันดั้งเดิมอยู่
แต่อันนี้มันปราสาทก็คือต้องมีกษัตริย์ต้องมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมยังมีอยู่ยังมีใช้งานอยู่ไหมหรือว่า
ก็ไม่ได้ใช้แล้วคือตัวจักรพรรดิอ่ะก็จะอยู่ที่โตเกียวอยู่พระราชวังอิมพีเรียลที่โตเกียว ก็จะไม่ได้มาอยู่ปราสาทพวกนี้ อะไรประมาณเนี้ย
แต่อากาศเย็นสบายดีนะ เย็นเกินไปด้วย
เขาเอาเสื่อมานั่งปิกนิกชมดอกไม้กันนะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ข้างล่างของปราสาทฮิเมจิแล้ว เย้ ต้องเดินขึ้นใช่ไหม
ใช่
โอ้แต่ซากุระสวยมากรอบๆเดินจากสถานีรถไฟมาประมาณ 19-20 นาทีแต่ก็ชิลๆเนาะไม่ได้เดินไกลมาก แล้วก็อากาศดี
ฮิเมจิซิตี้สุ
ข้างหน้าก็จะมีสวนสัตว์ น้องอยากดูช้าง
อยากดูนะสวนสัตว์
ห้องน้ำไหม
<laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นทางเดินเข้าสู่ตัวปราสาทฮิเมจิ โดยพวกผมเนี่ยก็อยู่ในตัวของพื้นที่ปราสาทแล้ว แต่ว่าแค่ยังไม่ใช่ตัวพื้นที่ด้านใน โดยเล่าถึงประวัติคร่าวๆก่อนละกันของปราสาทฮิเมจินะครับ ปราสาทฮิเมจิเนี่ยอย่างที่แมวบอกเลยว่าตั้งอยู่ในเมืองฮิเมจิ จังหวัดเฮียวโงะ ประเทศญี่ปุ่น และก็เป็นหนึ่งใน3ปราสาทที่มีความเก่าแก่และงดงามที่สุดของประเทศ โดยปราสาทฮิเมจิได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้านวัฒนธรรมจากยูเนสโกตั้งแต่ปี 1993 นอกจากนี้ยังเป็นปราสาทเพียงไม่กี่แห่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ ยังรอดจากสภาวะสงครามหรือว่าภัยพิบัติต่างๆมาจนถึงปัจจุบันนี้ โดยจุดเด่นของปราสาทฮิเมจิเนี่ยก็คือจะมีกำแพงที่เป็นสีขาวบริสุทธิ์ดังสมญานามของเขาเลยครับว่าปราสาทนกกระสาขาวหรือฮากุระโจซึ่งจะแสดงออกถึงความอ่อนช้อยสง่างามและแข็งแกร่งในรูปลักษณ์เดียวกันนะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าจะเข้าไปรับชมตัวภายในปราสาทฮิเมจิจะมีค่าเข้าอยู่ที่ 1,000 เยนต่อคน ซึ่งจะสามารถเข้าชมภายในตัวปราสาทฮิเมจิได้เลย แล้วก็พื้นที่โซนด้านในนะครับ แต่ว่าโดยวันนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะมีเวลากระชั้นชิดเลยไม่ได้เข้าไปดูในภายใน ก็เลยได้ดูแต่รอบนอก โดยพวกผมนะครับก็เดินเข้าประตูโอเตมงนะครับที่เป็นประตูหลักของปราสาทฮิเมจิโดยจากประตูนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถเข้าไปยังพื้นที่ของปราสาทที่เปิดให้เข้าชมฟรีได้บางส่วน อย่างตรงกำแพงชั้นนอกระดับที่3เนี่ยที่พวกผมอยู่กันที่เรียกว่าซาโนมารุนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่มีสนามหญ้ากว้าง แล้วก็เต็มไปด้วยต้นซากุระจำนวนมาก โดยในบริเวณปราสาทเนี่ยก็จะมีต้นซากุระมากกว่า 1,000 ต้นเลย ก็ทุกคนสามารถรับชมดอกซากุระได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็เฮ้ยซากุระโอ้
มามามาถ่ายอยู่
ครับ เดี๋ยวเราเดินรอบปราสาทฮิเมจิ นี่เรามาในช่วงที่เป็นซากุระพอดี เฮ้ย นี่มันพระเอก MV นี่นะ
อืม
เพลงขึ้น นี่ <laughs> สวยมาก
มัว เก่ง
ซูมี่มาเซ นี่นะครับ ก็เราก็เดิน รอบหนึ่งและปราสาทฮิเมจิข้างหลัง
เป็นช่างภาพในตำนาน
ช่างภาพในตำนาน หามุม สวยมาก คนญี่ปุ่นก็คือมาเดินเป็นแบบเหมือนสวนสาธารณะ มานั่งปิกนิกกันอะไรอย่างงี้ พาหมามาเดิน เจอน้องจุ๊บเหม่งประมาณ10สายพันธุ์ได้ ช่างภาพเราก็ยังไม่หยุดถ่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปไหนต่อแล้ว
อืมอันนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะไป หรือว่าจะเดินแถวนี้ก่อนเพราะแถวนี้มันมีสวนมีสวนเยอะอยู่อะ
ก่อน เออเดินเดินรอบเดิน เดินโซนนี้แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับโกเบ
แต่อากาศดี อากาศดีมาก
พยายามมา3 ชั่วโมงไม่ไหว
คุ้มค่าคุ้มค่า
เป็นไร
เมื่อย อะไร
นั่งเมื่อยฮะ
เออ
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่นาราแล้วนะครับ ก็ มาดูกวางนะครับ เมื่อกี้ก็เจอกวางไปตัว2ตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ สวนนารานารากัน ซุปกระถุงเงินของเขา
เหรียญไม่พอ
ขอดูหน่อย นี่นะครับ เป็นขนมสำหรับคนแดก <laughs> เอาไว้ให้กวางนะ200 เยน อัด อดอั้นใจไว้ก่อน
เฮ้ยมันน่ากินอ่ะ
<laughs>
เนี่ยแต่มันมีรูปกวาง
เออ อันนี้ลูกกวาง
นี่ครับข้าวเย็น
ข้าวเย็นเราวันนี้200 เยน
ถูกมาก ราคาไม่แพง
<laughs>
ใช่
เควสใหม่ของนักผจญภัยแมวนะครับ คือการให้อาหารกวาง
ที่แถวนี้มีกวางเยอะไหม ตรงนู้นมีอยู่สองสามตัว
ไป ลุยเลยครับ นักผจญภัยแมวกับขาสั้นของเขาวันนี้ นี่มันมีเขียนด้วยว่า bite kick
Not bad
but
but
knock down แบบว่ามึงให้ตัวหนึ่งอยู่อีกตัวหนึ่งอ้อมมาข้างหลัง knock down
no down
แมวแมวอย่างนี้เวลากูให้มึงต้อง cover me
เออเราต้องทำกันเป็นขบวนการเว้ย
มามันต้องเอาหลัง ดูหลังให้กูด้วยนะเดี๋ยวกูโดนล้วง
กูแย่งลูกบอลน้องไปเตะได้ปะวะ
ไม่ไร ไปแข่งกับเขาเลย
นั่นนั่นนั่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ทีมแฟกฟุตบอลเลย
ไอสัตว์กูใช้มือไม่ได้ใช้ตีน
พี่นัทแฟดฟุตบอลจะวิ่งหนีกวางได้หรือไม่
เฮ้ย
ที่นักแฟกฟุตบอล
เฮ้ย
เดี๋ยว
มีนักผจญภัยนะครับ พี่แมวมีแผนยังไงบ้างครับ
ไม่
ไม่มี
ไม่มี ก็เดินเข้าไปอย่างนั้นแล้วก็
เดินเข้าไปดื้อๆ
เดินเข้าไปดื้อๆใช่
แผนชื่อเดินเข้าไปดื้อๆ
เออ เดินเข้าไปแล้ว อย่างเงี้ยปะงอแงปะเอ้ยคนละดื้อคนละดื้อ
อันนั้น
อะไร อะไร เอออันดับแรกเราต้องสร้างความไว้ใจ เออ เออตัวนั้นตัวนั้น ตัวนั้นนะ เออ เอาละ มามามา จับตาดู ดูให้ดีระวังเหยียบขี้ด้วย เออ
น้องไม่สนใจเลยอะ
แกะไม่ออก
すみませんเพิ่งได้พูดใส่พูดใส่すみませんเอโต
เออ ถ้าให้ไม่หมดเราต้องกินกันเองแล้วแหละ
<laughs> มึงกูดูแต่ละคนน่ะในมือเขาก็เต็มมือมันหมดเลยนะเว้ย ไม่มีใครให้ได้เลยสักคนนะมึ
ตอนนี้กำลังตามง้ออยู่นะผมไม่
งคิดดูเว้ย
ฮะ
กวางแม่งมีแบบสมมติมี100ตัวใช่ไหมแต่คนให้มีเป็นพันคนอ่ะกวางมันก็ คงกินไม่หมดอะมึง
เขาบอกว่ากวางกำลังล้มอยู่
นี่ไงเนี่ย พี่แมวพี่แมวพี่แมว すみませんเฮ้ย เฮ้ย อ้าว อ้าว
ไปไหนอะ
มึงก็ให้ในปากน้องสิ มึงหยิบให้น้องหน่อยสิ ไปแล้วไอ้เหี้ย <laughs> งอน ในปากยังเคี้ยวงอบงอบอยู่เลย
แล้วมีมาอีกสองตัว
เออ หลวงพี่
เขาอิ่มแล้วเขาอิ่มแล้วตัวนี้น่าจะอิ่มแล้วล่ะซุปอย่าไปยุ่ง
วาย วายโดนกวางเมิน
จับตาดู
<laughs> แมว quest ใหม่ ให้เซมเบ้ให้หมด
ตา
すみません มึงก็ให้อีกอันหนึ่งสิ เตรียมให้อีกอันหนึ่งสิ ตัวนี้เชื่องขนาดนี้ ไปแล้ว ครับ ขอบคุณครับ อ้าว
ทิ้งด้วยซุป คายทิ้งอ่ะ
<laughs>
อ๋อ
อ๋อ
เขาจะแบบ
เนี่ยเขาก็โหลดแล้วเขาก็หยิบเก็บนี่เออ
ทำร้ายจิตใจ เขามีมารยาทเออ
เขามีมารยาท
เออกวางญี่ปุ่นกวางญี่ปุ่นก็อย่างนี้แหละ
เฮ้ย
ตรงนี้หมดแล้วต้องเข้าไปลึกกว่านี้อีก
No.
เอ้า เอ้า
No.
อีกรอบนึงอีกรอบนึง เรานี่แหละ อี
อะไรอ่ะ
จับตาดู
เป็นไงบ้างครับนักผจญภัย เฮ้ยมีกินไปหลายตัวอยู่ เขาว่ากันว่าการให้ขนมกวางก็เหมือนการขายตรงเว้ย มึงต้องล่อซื้อ
คุณกวางครับมีเวลาส่ง ไม่ใช่ละ
ไอ้น้องตัวที่เคี้ยวงับๆนี่ เฮ้ยเทคนิคคือการโค้งก่อน
ใช่คือเป็นการทำความเคารพคือเขาเหมือนเป็นผู้สื่อสารของสวรรค์อ่ะ
อ่า นี่เขาเอาอีกเขาเอาอีก เฮ้ย เฮ้ย หิวอะเราอะหืม <laughs> เขาก้มหัวขอบคุณด้วย น่ารัก <laughs> หมดแล้วเหรอ
ยังเหลืออยู่แบ่งหลายๆตัว